Yeah. Yeah, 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 yeah. กูทิ้งทุกอย่างไปแล้วถึงเวลาที่กูต้องได้ทุกอย่างชีวิตมันไม่ได้ง่ายลองแบ่งปันหัวกูมันลูกข่างทุกคนไม่เชื่อว่าความฝันกูจะพากูไปได้สุดทางเย็ดแม่กูพิสูจน์ไปแล้วและตอนนี้กูได้ทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่างที่กูต้องการกูเป็นตัวอย่างที่เด็กทำตามอะไรบางอย่างที่กูต้องทำกูต้องทำทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่างต้องได้ทุกอย่างที่กูต้องการกูเป็นตัวอย่างที่เด็กทำตามอะไรบางอย่างที่กูต้องทำกูต้องทำทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่างกูยังร้ายแม่กูยังคลายเงินมันต้องมาแม่กูต้องตายกูไม่ต้องการยาแต่ว่ากูต้องหายมึงเกลียดกูก็ไม่จำเป็นต้องควายไม่กี่ปีที่แล้วยังไม่มีใครรู้จักกูแต่วันนี้มีคนอยากอยู่ในระดับกูมีคนรู้จักกูมากขึ้นแต่จะมีสักกี่คนที่แม่งรักกูทิ้งทุกอย่างไว้ที่ใต้ถึงตอนนี้ยังไม่คุ้มกับสิ่งที่ได้มันไม่ได้สูญเปล่าแค่มันไม่ง่ายควยพวกที่ทิ้งกูขอบคุณทุกคนที่ให้กูทำได้ทุกอย่างแต่มันไม่ฟรีอะไรไม่ดีกว่าจะทำในราคาที่เหมาะสมไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมกูเชื่อในสิ่งที่ทำปล่อยให้เนื้อที่ยังมัน inspire อารมณ์ กูต้องได้ทุกอย่างเพราะกูยอมเสียทุกอย่างไม่ว่าอะไรที่มึงเสียไปกูเสียไปยิ่งกว่านั้นอะไรที่มึงได้ไปกูต้องได้ยิ่งกว่า yeah กูต้องได้ทุกอย่าง yeah กูทิ้งทุกอย่างไปแล้วถึงเวลาที่กูต้องได้ทุกอย่างชีวิตมันไม่ได้ง่ายลองแบ่งปันหัวกูมันลุกคางทุกคนไม่เชื่อว่าความฝันกูจะพากูไปได้สุดทางเย็ดแม่กูพิสูจน์ไปแล้วและตอนนี้กูได้ทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่างที่กูต้องการกูเป็นตัวอย่างที่เด็กทำตามอะไรบางอย่างที่กูต้องทำกูต้องทำทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่างต้องได้ทุกอย่างที่กูต้องการกูเป็นตัวอย่างที่เด็กทำตามอะไรบางอย่างที่กูต้องทำกูต้องทำทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่าง Life go on around with me อยู่ใน school กลายเป็นกูคนที่ดูแปลกกูเลยคิดว่าที่ของกูไม่ใช่ตรงนี้กูเลยบอก my dad กูทำได้ทุกอย่างเพื่อทางนี้ยอมทิ้งทุกอย่างที่กูไม่กล้าจะข้ามไม่รู้จักโตกูคงเสียดายวันที่ถอยก่อนมีและต้องผ่านไปเฮียตอนปี3กูออกมหาลัยเลือกที่จะทิ้งและกูไม่คิดผิดกูต้องคำถามจนวันนั้นจนวันนี้ I got it เพราะกูเคยเล่าให้ฟังทุกอย่างที่เราได้ทำสร้างขึ้นมาแต่เกินมันพังแต่อย่าไปเสียใจในอดีตเก็บเป็นประสบการณ์มาสอนตัวเองและเชื่อว่าสักวันต้องได้ทุกอย่างที่กูต้องการกูเป็นตัวอย่างที่เด็กทำตามอะไรบางอย่างที่กูต้องทำกูต้องทำทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่างต้องได้ทุกอย่างที่กูต้องการกูเป็นตัวอย่างที่เด็กทำตามอะไรบางอย่างที่กูต้องทำกูต้องทำทุกอย่างกูต้องได้ทุกอย่าง